เราพบกันนะคะกับรายการ Seed Channel ค่ะ ทุกวันอัง คารเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ วันนี้นะคะพินสุดาเพชรผสมค่ะ รับหน้าที่พิธีกรนะคะ คุณผู้ชมค่ะถ้าพูดถึงเรื่องเบาหวานนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะรอบๆตัวเราค่ะ มีคนที่เป็นเบาหวานเยอะแยะมาก ซึ่งดิฉันเชื่อว่าถ้าไม่ใช่ตัวของคุณผู้ชมเอง ก็อาจจะเป็นเพื่อนฝูงที่ทำงานด้วยกัน หรือว่าเป็นญาติสนิทมิตรสหายนะคะ หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้ ฉะนั้นวันนี้นะคะ เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับการพิชิตเบาหวานด้วยภูมิปัญญาไทยมาฝากกัน และวันนี้ค่ะดิฉันนั่งอยู่กับคุณหมอนะคะ คุณหมอจักรกฤษณ์มาประจงนะคะ แพทย์แผนไทยชำนาญการ จากโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอเป้ค่ะ
สวัสดีครับพี่
ขออนุญาตเรียกคุณหมอเป้นะคะ
ได้เลยครับยินดีครับ
แล้วก็ได้ข่าวว่าเมื่อเช้านี้นะคะ จะขึ้นตึกมาที่ห้องสตูไม่ได้นะคะ เนื่องจากคุณหมอค่ะอยู่ที่โรงพยาบาลที่ยศเสนะคะ ไม่ค่อยได้เข้ามาที่กรมนะคะ ซึ่งห้องสตูของเราอยู่ที่กรมเราพอเจอค่ะ ก็เอ๊ะคนนี้เป็นใครนะคะ ไม่มีบัตรด้วยก็เลยไม่ได้เข้าถูกไหมคะ
ครับ
ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะรปภทราบเรียบร้อยแล้วนะคะเอาละค่ะคุณหมอคะเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันดีกว่าเนาะเรื่องของเบาหวานเนี่ยค่ะ
ครับผม
สาเหตุของการเกิดโรคเบาหวานเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างคะคุณหมอ
อ่าสาเหตุหลักๆแล้วของอ่าการที่เราจะเป็นเบาหวานได้หลักๆก็มาจากหนึ่งคือพฤติกรรมการบริโภคครับอย่างเช่นหวานมันเค็มนะครับหรืออาจจะมีอีกหนึ่งปัจจัยก็คือเรื่องของพันธุกรรมที่จะเพิ่มความเสี่ยงให้เราเป็นเบาหวานได้ครับ
อืมค่ะ อืม อืมก็คือสองส่วนนะคะ บางคนเป็นเบาหวานก็คือคุณพ่อคุณแม่เป็นหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะต้องพึงระวังว่าเอ้ยตัวฉันอาจจะมีความเสี่ยงในการเป็นเบาหวานหรือเปล่านะคะ แต่บางคนเนี่ยก็อาจจะไม่เกี่ยวกับพันธุกรรม ก็คือเป็นเรื่องของพฤติกรรมของเรานี่แหละเนาะคราวนี้
ใช่ครับ
คราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงคะคุณหมอว่าเอ้ย นี่ฉันเป็นเบาหวานหรือยัง หรือว่าเอ้ยญาติฉันเป็นเบาหวานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าเบาหวานที่เราจะพูดถึงวันนี้เป็นเบาหวานชนิดที่สองเกิดจากอ่าอ่าเบาหวานที่ที่ภาวะที่ร่างกายพร่องฮอร์โมนที่ชื่ออินซูลินหรือเอามาใช้อ่าไม่ได้หรืออาจจะทั้งสองปัจจัยทำให้เป็นเบาหวานอาการที่เราจะสังเกตตัวเองได้ยังไงว่าเราจะเป็นเบาหวานนะครับ
อือฮึ อืม ค่ะ ค่ะ
หนึ่งก็คือเรื่องของปัสสาวะบ่อยในเวลากลางคืนครับผม
โอ้
แล้วก็มีเรื่องของอาการชามือชาเท้าหรือจะมีอาการคอแห้งปากแห้งหิวน้ำบ่อยกระหายน้ำหรือเรื่องจะนอนไม่หลับก็ได้
อือฮึ อือฮึ
นะครับอาการเหล่านี้เป็นเหตุผลปัจจัยหลักที่จะทำให้เกิดอาการเบาหวานได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคนไข้ก็จะต้องได้รับการยืนยันจากทางแพทย์แผนปัจจุบันนะครับหรือทางแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนไทยประยุกต์และการมีตรวจการตรวจเลือดคัดกรองซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อยืนยันประมาณสองครั้งครับผม
อืม อือหือก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเออเราสงสัยตัวเองเนาะโอ้ปัสสาวะบ่อยๆนะคะแล้วก็ชาตามมือตามเท้านะคะแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นอนไม่หลับเลยอย่างฉันนี่ก็นอนไม่หลับนะคะ
นอนไม่หลับ <laughs> ครับผม
แต่ดูแล้วนะยังไม่เป็นนะคะ
ครับ
อาจจะปิ่มๆอะไร
ครับผม
นะคะ ก็ต้องพึงระวังเนาะทีนี้ในตัวของแพทย์แผนไทยเองค่ะ ถ้าสงสัยแล้วนี่เราเป็นเบาหวานหรือเปล่าหรือเนี่ยผลของแพทย์แผนปัจจุบันออกมาแน่ชัดแล้วฉันเป็นเบาหวานทำยังไงดีแพทย์แผนไทยจะแนะนำยังไงคะ
ครับ อ่าครับอ่าถ้าในทางกระบวนการการรักษาแพทย์แผนไทยก็จะแบ่งออกเป็นประมาณสองถึงสามระยะนะครับอ่าถ้าเป็นกลุ่มของผู้ป่วยเบาหวานที่เริ่มมีภาวะระดับน้ำตาลในเลือดสูง
ค่ะ อือฮึ
อาจจะเป็นการให้คำแนะนำนะครับการปฏิบัติตัวหรือการออกกำลังกายแล้วก็ดูเรื่องของอาหารการกินให้
ค่ะ อืม
แต่ถ้าผู้ป่วยมีระดับน้ำตาลในเลือดมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิกรัมต่อเดซิลิตรขึ้นไปแล้วเนี่ยครับกลุ่มนี้ถือว่ากลายเป็นผู้ป่วยเบาหวานแล้วจะเข้าสู่กระบวนการการรักษาในผู้ป่วยเบาหวานของแพทย์แผนไทย
ค่ะ อือฮึ
เพื่อรับเข้ารับบริการ ยาสมุนไพรร่วมกับการใช้ยาแผนปัจจุบันควบคู่กันได้ครับผม
อืมก็ไม่จำเป็นนะคะว่าถ้าป่วยแล้วอุ้ยเราต้องมุ่งมาในการรักษาในเรื่องของแพทย์แผนไทยล้วนๆอย่างเดียว
ใช่ครับ
ก็คือว่าคุณรับการรักษาจากแพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็มา consult กับแพทย์แผนไทยได้เพื่อที่จะใช้ในเรื่องของการดูแลการรักษาตัวเองแบบคู่ขนานกันไปเนาะคะ
ควบคู่กันใช่ครับผม
แล้วถ้าสมมุติว่าเออในเรื่องของการดูแลสุขภาพเมื่อสักครู่ที่บอกอะค่ะมันก็จะแบ่งได้เป็นเรื่องของอาหารเรื่องของยาที่คุณหมอบอกนะคะแล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายด้วยคราวนี้อ่าหนิงก็อยากจะให้แนะนำนิดนึงค่ะว่าเอ๊ะอาหารหรือว่าสมุนไพรตัวไหนหรือยาอะไรอะไรเงี้ยค่ะที่เราสามารถช่วยเป็นทางเลือกในการดูแลผู้ป่วยเบาหวานควบคู่กันไปแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับ ครับผม อ๋ออ่าถ้าเป็นอาหารหรือพืชผักหรือยาสมุนไพรที่หาได้ง่ายๆนะครับที่กินแล้วอ่าส่งผลต่อร่างกายในทางเสียน้อยที่สุดนะครับก็จะอย่างหลักก็จะมีอยู่ประมาณสามตัว
อือฮึ ค่ะ อ่าค่ะ
นะครับตัวแรกที่หาง่ายที่สุดเลยเป็นพืชผักที่ให้พลังงานต่ำนะครับแล้วก็มีกากใยสูง
อือฮึ อือฮึค่ะ
นะครับตัวแรกจะเป็นตำลึง
โอ้ยรู้จักค่ะอยู่ริมรั้ว
อันเนี้ย ใช่ครับอันนี้ค่อนข้างดีครับมีสารสำคัญเป็นพวกอ่าเบต้าแคโรทีนเรื่องของสายตาได้ด้วย
<laughs> ค่ะ อ๋อ
มีวิตามินซี
อร่อยด้วย
นะครับใช่ครับหาง่ายมากนะครับจากงานวิจัยพบว่าเนี่ยอ่ากินทุกๆหนึ่งกรัมสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้
เดี๋ยวหนึ่งกรัมนี่คือยังไงคะหนึ่งกำมือเหรอคะ
สิบหก หนึ่งกรัม หนึ่งกรัมครับผมเป็นน้ำหนักชายครับ
หนึ่งกรัม เอาแล้วหนึ่งกรัมนี่ถ้าเอาไว้ใช้จริงๆนี่มัน
น่าจะประมาณ
เราคงจะไม่ได้มานั่งตวง
ก็เยอะใช่ครับค่อนข้างเยอะอยู่ครับ
ก็เรียกว่ากินเป็นอาหารแล้วกันนะคะ
ใช่ครับกินเป็นอาหารค่อนข้างปลอดภัยครับอ่าตัวที่สองจะเป็นอบเชย
ค่ะ อ่าฮะเดี๋ยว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 ไอตัวตำลึงนี่ก่อนก็คือว่าตัวตำลึงเนี่ยถ้าสมมติว่าเรานำมาใช้เนี่ยค่ะการใช้ก็คือเรานำมานำมาปรุงเป็นเมนูอาหาร
อบเชยหรือซิน ครับผม อ่าเป็นอาหารจะทานเป็นน้ำคู่กับน้ำพริกก็ได้หรือจะเป็นแกงจืดตำลึง
นะคะ อ่าฮะ อ่า
หรือจะเป็นต้มเลือดหมูตำลึงก็ได้ครับหรือจะเป็นตำลึงผัดไข่ก็ได้ทำได้หมดทุกเมนูเลยครับใช่
อ่าฮะ อ่าฮะอ๋อก็คือว่าเอาเอาเอาพืชผักเหล่านี้แหละมาปรุงเป็นอาหารที่รับประทานในชีวิตประจำวันนะคะก็คือมีเมนูอย่างที่คุณหมอบอกนะคะหิวเริ่มหิว
ใช่ครับ เป็นอาหาร ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ โอ้ใกล้เที่ยงแล้วครับ
<laughs> ใกล้เที่ยงนะคะอ่ะตัวต่อไปค่ะมีตัวไหนอีกไหมคะ
อ่าเป็นอบเชยครับอ่า
อบเชยอบเชยที่เป็นเหมือน
ที่เราใส่ในพะโล้ครับหรือที่เราเจอในร้านกาแฟก็จะเป็นการโรยผงซินนามอน
สี่ อ๋อ อ๋อค่ะ
อย่างเงี้ยครับตัวเนี้ยเนี่ย
แล้วก็โรยในเค้ก
ใช่ครับตัวเนี้ยค่อนประโยคค่อนข้าง cover มากเลยนะฮะ
ค่ะแต่จะโรยในเค้กเนี่ยเดี๋ยวนะคะคุณผู้ชมก็จะอันตรายนิดนึง
ไม่ได้ครับ ไม่ได้
จะไม่ได้นะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
ครับทีเนี้ยหลักๆแล้วอ่าสรรพคุณของตัวอบเชยหรือซินนามอนเนี่ยครับจะช่วยในเรื่องของควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดควบคุมความดันแล้วก็ไขมันในเลือดได้ด้วย
อ่าฮะ อืมอือฮึ
นะครับทีนี้เนี่ยตัวของอบเชยเองแล้วอะครับมันจะเป็นตัวเสริมทำให้ร่างกายเรานำอินซูลินไปใช้ให้เป็นพลังงานเกิดประโยชน์เป็นพลังงานกับร่างกายมากขึ้น
อือฮึ
ประมาณนั้นครับ
เอ้ยมันมันเออวิธีการคือใช้ผงอบเชย
ใช่ครับ เป็นใช้เป็นผงครับผมอ่าน้ำหนักประมาณหกถึงสิบห้ากรัมต่อการใช้หนึ่งครั้งอ่าถ้าหกถึงสิบห้ากรัมก็จะต่อหนึ่งมื้ออาหารก็จะเริ่มตั้งแต่หนึ่งกรัมไปก่อนก็ได้ครับหนึ่งกรัมก็จะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะคร่าวๆประมาณคร่าวๆนะครับ
อือฮะ แล้วถ้าเราไม่ได้กินตัวนี้แต่ว่าเราเอาไปปรุงหมายถึงว่าเอาไปใส่ในพะโล้ใส่อะไรเงี้ยคือคุณภาพหรือว่าประสิทธิภาพของเขา <laughs> จะใช้ได้ไหมคะ
<laughs> ครับ อ่าถ้าอย่างเป็นพะโล้อย่างเงี้ยครับอาจจะต้องระระระวังนิดนึงเพราะว่าในกระบวนการการทำอาหารแบบเนี้ยครับก็จะมีน้ำตาลค่อนข้างสูง
อือฮะ อ๋อ อือฮะ
แนะนำว่าอาจจะเป็นชงเป็นกาแฟดำใส่ซินนามอนก็ได้นะครับหรืออาจจะทำเป็นเมนูอื่นๆที่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสมน้อยหน่อยอย่างเงี้ยก็ได้ครับผม
อ๋อ อือฮะอือฮะ อ่า อ๋อนะคะก็จะช่วยได้เนาะก็คือ
ใช่ครับ
พะโล้บางทีมันก็หวาน
บานไป
หวานไปนะคะแล้วก็ตัวของไข่แดงหรืออะไรอย่างนี้เกี่ยวไหมคะ
ใช่ครับ จริงๆไข่แดงทานได้นะครับนะทานได้นะครับ
อ๋อได้นะอ๋อ ค่ะอือหือได้ค่ะมีตัวไหนแนะนำอีกไหมคะ
อ่าอีกตัวหนึ่งเป็นตัวสุดท้ายก็คือมาราคีนก
โอ้ดิฉันชอบตัวนี้
<laughs> ใช่ครับมาราคีนกเนี่ยจะค่อนข้างขมนิดนึงครับอ่า อ่าฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาของมาราคีนกจะเป็นฤทธิ์ขมเย็นนะครับสารสำคัญของตัวมาราคีนกเองครับจะมีอยู่ประมาณสองตัว
<laughs> มารักที่นก ค่ะ ขมเย็นนี่คือยังไงคะขมนี่โอเคเข้าใจจากรสแต่เย็น
ขมเย็นเป็นเป็นรสยาครับรสยาสมุนไพร
อ๋อ อือหือ
นะครับในทางการแพทย์แผนไทยมองว่าอ่าอ่าร่างอ่าคนผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะครับเกิดจากการสูญเสียสมดุลของธาตุนะครับหลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นเสมหะหรือธาตุน้ำเนี่ยมาที่มัน
ค่ะ
กำเริบมากขึ้นมีผลทำให้ถ้าเสมหะมันมีทิศในทางที่สูงขึ้นก็จะมีอาการคอแห้งปากแห้งอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ อ๋ออือหือ
อ่าฮะถ้ามีต่ำลงก็จะมีปัสสาวะบ่อยหรือชามือชาเท้า
อือหือ ค่ะ
ตัว มะระขี้นกที่มีฤทธิ์ขมเย็นก็จะไปช่วยลดบทบาทอิทธิพลของธาตุไฟ
อ๋อ
ทำให้ร่างกายเรากลับสมดุลได้มากขึ้น
ก็คือเป็นการปรับสมดุลในร่างกายให้มันเกิดการสมดุลกันนั่นเองนะคะอือฮึ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ แต่ถ้าฤทธิ์ทางเภสัชวิทยา
ค่ะ
สารสำคัญก็จะมีโพลีเปปไทด์พีกับชาแรนตินอันเนี้ยเลยครับค่อนข้างดีงานวิจัยก็ค่อนข้างเยอะทางมีประมาณ
ค่ะ
สิบเอ็ด อาร์ ซี ที ซึ่งเป็นงานวิจัยที่อยู่ในคนนะครับ
อือฮึ
ช่วยในเรื่องของ อ่าลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับมันตัวมันเองมีฤทธิ์คล้ายๆกับอินซูลิน
อือฮึ
เพิ่มการดูดซึมของน้ำตาลที่ผนังลำไส้เล็กได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะครับ
อ๋อก็คือ นำมาเป็นอาหารได้
ใช่ครับ
แล้วยาที่เป็นแคปซูลแล้วเป็นมะระขี้นกแนะนำไหมคะคุณหมอ
ครับ อ่าจริงๆทานได้ครับแต่ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์แพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนไทยประยุกต์ร่วมควบคู่กันไปเพราะว่าถ้าเรากินอ่าเองนะครับโดยไม่ได้รับการดูแลเนี่ยอาจจะมีภาวะเสี่ยงทำให้เกิดภาวะชนิดหนึ่งชื่อไฮโปไกลซีเมียครับคือภาวะของระดับน้ำตาลในเลือดลดลงกระทันหันทำให้มีอาการวิงเวียนศีรษะ
อ๋อ ค่ะ หน้ามืดอ๋อค่ะ
บ้านหมุนหน้ามืดได้ครับยังไงก็ต้องให้รับการดูแลจากแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนไทยประยุกต์ก่อน ถ้าเราไม่ทานเป็นตัวยาที่เป็นแคปซูลเรากินเป็นอาหารเป็นเมนูอาหารได้ไหมได้ครับปลอดภัยมากนะครับก็อยู่ประมาณหนึ่งถึงหกกรัมก็จะประมาณสี่ถึงหกลูกได้ครับ
อ๋อ เนาะ อือฮะ โอ้
ที่ที่สำคัญจะต้องเอาเมล็ดข้างในของมะระขี้นกออก
ขาวๆอะเหรอคะ
ใช่ครับเพราะว่ามันมีรายงานในผู้ป่วยคนไข้ที่เป็น
อ่า
จี ซี พี ดี ครับ
ค่ะ
ว่าทำให้เกิดเม็ดเลือดแดงแตกได้ดังนั้นเนี่ยเราต้องเอาเม็ดข้างในออกแล้วก็กินเป็นตัว
อ๋อ กินแต่เนื้อ
เนื้อข้างนอกใช่ครับผม
เอ๊ะเม็ดมันก็น่าจะขมเหมือนกัน
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยทานใช่ไหมครับ
แต่ส่วนใช่ส่วนใหญ่ก็เห็นเวลาเขาทำมะระขี้นกใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ
ยังไงมันก็ต้องขูดออกแถมเวลาขูดนี่ต้องเอาไอ้เยื่อขาวๆมันออกด้วยนะ
พูดออก ออกใช่ใช่ครับ
ต้อง
ขมมาก
ขม ขมได้ใจอะ
ใช่ครับ
ขมแบบอืมนะแต่ถ้าใครที่ชอบขมๆนะคะรับรองได้เลยค่ะมะระขี้นกนี่แบบมันช่วยเจริญอาหารด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่ามันมีฤทธิ์ขมกระตุ้นการอยากอาหารได้ใช่ครับ
เนี่ยเห็นไหมดิฉันกินมะระขี้นกเยอะไงดิฉันกินมะระขี้นกเยอะไงก็เลยแบบอืมเจริญอาหารแบบนี้
ใช่ ครับ ครับผม
นะคะมีตัวอื่นอีกไหมคะคุณหมอคะ
อ๋อมีอีกเยอะมากเลยครับอาจจะมี
ยกยกตัวอย่างหน่อยว่าเอ้ยมันมีพืชผักสมุนไพรตัวไหนอะไรเงี้ย
อ่ะมีช้าพลู
เอาชาพูที่กินกับ
อย่างเงี้ยได้เลยครับ เมี่ยงใช่ครับ
เมี่ยงเนาะเออ
มีอ่าเชียงดาก็ได้ครับหรือ
ผักเชียงดาเหรอคะ
ใช่ครับหรือจะเป็นเตยหอมก็ได้อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มน้ำใบเตยได้ครับตัวนี้ก็จะช่วยพวก
เออ อือหือ เครื่องดื่มอ๋อ แต่น้ำใบเตยใส่น้ำตาลเยอะๆก็ไม่ไหวนะ
ใช่ครับ
<laughs> ไม่ได้นะคะ
ก็เอาต้มที่ไม่ต้องใส่น้ำตาลหรือสารแทนความหวานได้หรืออาจจะใส่เป็นหญ้าหวาน
เนาะ อ่า
ก็ได้ครับจริงๆแล้วมีอ่ากระบวนการทำค่อนข้างง่ายเลยโดยการใช้สารแทนความหวานอย่างเช่นหญ้าหวาน
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับถ้าเป็นอ่า อีกชื่อหนึ่งเขาจะใช้เป็นสตีเวียก็คือเอาหญ้าหวานมาสกัดเอาเป็นความหวานใช่ครับ
อ่า เหรอ ไอ้ไอ้หญ้าหวานตัวเนี้ยมันถ้าเราเป็นเบาหวานเนี่ยคือเรามันมันกินได้จริงนะคุณหมอแต่ไม่ทราบว่าเวลากินเนี่ยมันต้องจำกัดความ เขาเรียกว่าอะไรนะความความหวานหรือหรือ
อ่าปริมาณการใช้ยังไงครับถ้าเป็นใบใช่ไหมครับก็ควรจะใช้ประมาณหนึ่งถึงสองใบต่อการใช้หนึ่งครั้งนะครับถ้าเรามีเป็นผงหรือเป็นแบบซีรัปนะครับอาจจะเริ่มอยู่ที่ประมาณหนึ่งช้อนชา
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ่าฮะ อืม
ใช่หนึ่งหรือครึ่งช้อนชาก่อนก็ได้นะครับใช่
ค่ะ ค่ะที่ที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะอะไรไหมคะเดี๋ยว คุณผู้ชมที่เป็นเบาหวานบอกอุ้ยกินได้ หญ้าหวาน
มันเป็นแค่สารใช้แทนความหวานใช่ครับอืม
กินเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเอานะโอเคเมื่อสักครู่นี้คือเรื่องของสมุนไพรเรื่องของอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
มีเรื่องอื่นๆอีกไหมคะ
อ่ะหลักๆแล้วก็ต้องมีเรื่องของการออกกำลังกายเข้ามามีส่วนช่วยครับใช่ครับเราทานแล้วกินอิ่มนอนหลับแล้วต้องมีการออกกำลังกายร่วมด้วยนะครับเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยครับมีเป็นส่วนช่วยทำให้ร่างกายเราดึงพลังงานออกมาใช้
โอ้ขาดไม่ได้ ค่ะ เออ ค่ะ อือหือ
นะฮะไม่เป็นประโยชน์กับร่างกายการออกกำลังกายเริ่มต้นง่ายๆครับอาจจะเริ่มจากการเดินก่อนก็ได้
ค่ะ ค่ะ
หรืออาจจะเป็นว่ายน้ำโยคะฤาษีดัดตนชื่อกงหรือการเดินกะลาพวกนี้สามารถทำได้ครับแล้วก็ความปลอดภัยค่อนข้างสูง
โอ้ อ่าฮะ เมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายแล้วเมื่อกี้คุณหมอพูดถึงเรื่องการเดินกะลาค่ะ
ใช่ ครับผม
เดินกะลานี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนจะสงสัย
ใช่ครับ
มันมันคืออะไรยังไงคะ
มันคือกะลาที่ผ่าครึ่งนะครับเป็น
เออ ค่ะกะลามะพร้าวนะคะ
มะพร้าวทึนทึกที่แก่แล้วอะครับก็ผ่าครึ่ง
อ่าฮะ แก่แล้วทำไมต้องหันมาทางนี้ <laughs> ไม่ต้องหัน
มันจะเป็นนูนๆ <laughs> ไม่ใช่ครับ ผ่าครึ่งนะครับมันจะเป็นรอยนูนเพราะว่าไอ้ตรงรอยนูนเนี่ยมันจะช่วยกดบริเวณฝ่าเท้าในผู้ป่วยเบาหวานจะมีเรื่องของอาการชาไอ้ตรงที่เป็นโค้งๆมนๆตรงเนี้ยครับมันจะช่วยไปกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดบริเวณฝ่าเท้าได้ดี
ค่ะ อ่า อ่า อื
สามารถลดอาการชาได้โดยที่เรายังไม่ต้องไปทำการนวดได้แล้วก็ความปลอดภัยมันค่อนข้างสูงใช่ครับ
ม โอ้นะคะก็คุณคุณผู้ชมก็สามารถที่จะมีกะลาเนาะแล้วก็เหยียบเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่า
มันไม่แตกอะคะคุณหมอ
อ่าความแข็งมันค่อนข้างแข็งครับทีนี้วิธีการที่ทำก็คืออาจจะหาผ้ามารองแล้วเอากะลาตัวนี้วางอาจจะเป็นหลายๆอันก่อนก็ได้ครับ
อ่าฮะ อ๋อ
อาจจะเริ่มทีละหนึ่งข้างโดยการหาราวจับก่อนอย่างเงี้ยครับผม
เออ ค่ะก็จะเป็นการนวดไปด้วยเอ๊ะแล้วอย่างนี้ถ้าถ้าถ้าป่วยเป็นเบาหวานนี่เป็นนวดได้ไหมคะ
ใช่ครับ จริงๆทำการนวดได้ครับแต่ที่ต้องระวังก็คือเรื่องของการประคบร้อนหรือการแช่เท้าเพราะว่าในผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยประสาทสัมผัสส่วนปลายอาจจะช้ากว่าคนปกติดังนั้นวิธีการทำก็จะต้องทำโดยผู้เชี่ยวชาญครับผม
อืม อ๋อก็ไม่แนะนำ
ถ้าถามว่านวดได้ไหมนวดได้นวดลดอาการชากระตุ้นการไหลเวียนของเลือดบริเวณขาถึงเท้าทำได้นะครับแต่ว่าในผู้ป่วยที่มีภาวะเรื่องของแผลเบาหวานที่เท้าเนี่ยอาจจะต้องงดเว้นไปก่อนใช่ครับ
อ๋อ อ๋อ นะคะโอ้ โอเคค่ะเราเอ่อรู้ในเรื่องของการออกกำลังกายเรื่องของอาหารแล้วแถมเสริมในเรื่องของอ่านวัตกรรมกะลาด้วยนะคะมีที่บ้านที่บ้านก็มีค่ะแต่ว่าก็ตั้งอยู่ตรงนั้นแหละค่ะไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ <laughs> ลองเอามาทำดูนะครับ
คือมันจะช่วยเรื่องของการกระตุ้น
ใช่การไหลเวียนของเลือดบริเวณฝ่าเท้าใช่ครับ
อ่าโอ้ก็ดีนะคะคนที่ไม่เป็นเบาหวานก็ออกกำลังกายแบบนี้ได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะคุณหมอทราบมาว่าคลินิกการแพทย์แผนไทยนะคะ
ครับ
สามารถที่จะ รักษาแล้วก็ดูแลผู้ป่วยเบาหวานได้นะคะ
ครับ
ในส่วนของคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยการแพทย์ผสมผสานของคุณหมอเองนะคะ คุณหมอก็ดูแลในส่วนนี้เช่นกันใช่ไหมคะไม่ทราบมีกระบวนการหรือว่าวิธีการถ้าสนใจอยากจะเข้าการรักษาหรืออะไรเงี้ยต้องติดต่ออะไรยังไง
ครับ ใช่ครับ ครับอ่าอย่างคลินิกเบาหวานนะครับหรือคลินิก
ค่ะ
เอ็น ซี ดี โรคเรื้อรังนะครับก็จะมีในทุกอ่าโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลที่ผมดูแลอยู่คือโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานนะครับ
ค่ะ จริงๆก็ได้ทั่วประเทศอ่าค่ะ
ใช่ครับจะเปิดให้บริการทุกวันอังคารของสัปดาห์ที่เป็นคลินิกเฉพาะโรคนะครับ
อ๋อค่ะ อือฮะ
แต่ถ้าเป็นช่วงวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ก็จะเป็นการตรวจรับการรักษาแบบทั่วไปในโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะเบอร์ติดต่อเดี๋ยวเราติดต่อทางขึ้น ซี จี ให้ตรงนี้นะคะ
ครับผม
สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจนะคะปรึกษาดูก่อนได้หรือไม่ก็ไปพบคุณหมอดูก่อนได้นะคะเพื่อขอคำแนะนำเนาะเอาแหละค่ะเวลาเหลือแค่หนึ่งนาทีเองนะ
ครับผม
<laughs> ค่ะคุณหมอค่ะเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วคุณหมอมีอะไรฝากทิ้งท้ายให้กับคุณผู้ชมไหมคะ
ครับ อ่าเบาหวานนะครับเป็นโรคที่รักษาแล้วไม่หายแต่เราสามารถทำให้อาการมันดีขึ้นได้โดยการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด
อือฮะ อืม
โดยการควบคุมอาหารและการออกกำลังกายนะครับแล้วก็การแพทย์แผนไทยคือหนึ่งทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้เราควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยครับผม
อ๋อนะคะคนไม่เป็นนะคะหรือว่ายังไม่เป็นหรือว่าน้ำตาลปิ่มๆใกล้เป็นนะคะก็ลองใช้วิธีการนะคะอาหารเครื่องดื่มการออกกำลังกายการมีวิธีการดูแลอย่างคุณหมอได้เช่นกันนะคะเอาละค่ะคุณหมอคะเวลาหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราต้องพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะกับเรื่องราวสาระดีๆนะคะทุกวันอังคารเวลา
ครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะวันนี้เราสองคนนะคะเวลาหมดหมดลงแล้วค่ะเราต้องลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี